นะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะกรนะฮะพื้นที่หลายพื้นที่เนี่ย เราประสบปัญหา นะครับกับอากาศหนาวเนี่ยประสบปัญหาอะไรครับประสบปัญหากันเยอะเลยนะครับในบรรดาพืชบางชนิดเนาะนั่นคือการไม่ค่อยต่อยอดของพืชหลายๆตัวหลายชนิดเลยพี่น้องเกษตรกรนะครับมีแค่บางพืชที่ยังนะครับเริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับหลังจากผ่านหน้าฝนเพราะบางพืชเขาไม่ชอบฝนนะครับแต่บางพืชนะครับพี่น้องเกษตรกรบางพืชนั้นนะครับเขาไม่ชอบหนาว เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรช่วงนี้ครับท่านจะสังเกตได้ว่านะครับหลายๆพืชเริ่มที่จะเกิดอาการ ชะงักนะครับนะการเจริญเติบโตเช่นมะกอนะครับนะมะละกอพี่น้องเกษตรกร นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับนะการทำยอดยังสำคัญอยู่ไหมครับ หลายๆท่านนะครับนะแน่นอนครับอย่างที่ผมเรียนพี่น้องเกษตรกรไปนะครับว่านะครับมะละกอนะครับนะเป็นพืชที่เวลาที่เราจะนะครับนะทำให้เขาติดดอกติดลูกเนี่ยนะครับนะเราจำเป็นที่จะต้องเติมอาหารเขาให้ครบด้วยพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าเราทำขายเราไม่ได้ทำปลูกกินไว้กินข้างบ้านพี่น้องเกษตรกรเนาะมะละกอทำขายกับมะละกอที่ปลูกกินข้างบ้านต่างกันตรงไหนครับ มะละกอที่ปลูกข้างบ้านไม่ต้องให้อะไรไม่ต้องเติมอะไรจะโตก็แล้วแต่เองจะตายก็เรื่องของเองใช่ไหมครับจะออกลูกดกหรือไม่ดก ก็แล้วแต่เองใช่ไหมฮะเพราะว่านะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นมะละกอที่ปลูกข้างบ้านเราจะไม่ค่อยสนใจว่าหนึ่งผิวเขาจะเป็นยังไง สองเราไม่ค่อยสนใจว่าลูกเขาจะเล็กหรือใหญ่ ถูกต้องไหมครับนะฮะซึ่งต่างจากมะละกอที่เราทำขาย มะละกอที่เราทำขายน่ะพี่น้องเกษตรกรนะครับเราก็จะต้องมาดูละเออลูกเขาขยายไหม ลูกเขาขนาดเท่าเดิมไหมผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วลูกเขายังขนาดไหนมีการขยายเนื้อหรือเปล่าถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับใครที่ปลูกมะละกอนะครับเริ่มต้นก่อนเลยที่ดิน ทำไมต้องดินพี่น้องเกษตรกร เพราะว่าส่วนใหญ่เรามักจะให้ปุ๋ยกันเยอะนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยทำลูกซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าปุ๋ยทำลูกเนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะครับเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกกันว่าโพแทสนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะมันเกิดการ ทำอะไรครับทำให้ดินของท่านเนี่ยมันเกิดอาการแข็งนะครับนะฮะธาตุอาหารเช่นโพแทสนะฮะเป็นเป็นธาตุอาหารที่อะไรครับทำให้ติดดอกได้ดีเนาะนะฮะ โพแทสเซียมนะครับนะอ่าแปลว่าเป็นอ่าจะทำให้เรื่องของผิวสวยด้วยลูกใหญ่ด้วยพี่น้องเกษตรกรแต่ มีผลเสียตรงที่การขยาย ตัวของเขาในใต้ดินเนี่ยมันช้าเมื่อนะครับนะเขาเกิดการละลายช้าพี่น้องเกษตรกรนะเราจะเราจะไม่เรียกศัพท์ว่าละลายพี่น้องเกษตรกรนะจะเรียกว่าการที่เขาเริ่มทำปฏิกิริยานะครับกับรากเนี่ยมันช้านะครับทำให้ดินของท่านเนี่ยมันเกิดการแข็งตัวนะครับนะเพราะฉะนั้น มีอะไรบ้างพี่น้องเกษตรกรที่ ทำให้นะครับมะละกอท่านฟื้นได้บ้าง นะครับแน่นอนครับเราก็ต้องจัดการทางดินก่อน ท่านจะให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยอย่างเดียวไม่ได้พี่น้องเกษตรกรอยากได้ลูกดกนะท่านต้องให้นารายพริกแผ่นดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังนะครับสามตัวนี้ฉีดพ่นทางดินเป็นประจำนะครับฉีดไปเถอะพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องบอกโอ้ยฉีดทำไมทางดินไปปรับไม่ดินฉันมันดีอยู่แล้วนะครับฉีดไปเถอะพี่น้องเกษตรกรนะครับฉีดเพื่อให้รากของท่านมันเดินได้ดีนะครับตอนท่านใส่ปุ๋ยหวานเนี่ยหรือปุ๋ยอะไรต่างๆปุ๋ยขยายลูกเนี่ยนะครับมันจะได้กินอย่างเต็มที่ เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวมันเข้าสู่ช่วงของการหยุดการเจริญเติบโตของยอดและ ลูกพี่น้องเกษตรกรลูกเท่าไหนเท่านั้นนะถ้าหนาวอ่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะเราก็จะเติมนะครับนะการขยายลูกนะครับด้วยอะไรครับแน่นอนนะครับนะฮะเริ่มแรกเลยปลูกมะละกอต้องใช้สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับพอเริ่มติดดอกเราก็มาเป็นสูตรสองสูตรสามนะครับฉีดพ่นนะครับทำไมเราไม่ใส่สูตรสี่ครับใจเย็นๆรอก่อนนะครับเพราะว่ามะละกอเราให้สูตรสี่ตอนไหนครับ ตอนที่เราใกล้เก็บพี่น้องเกษตรกรนะฮะแต่ถ้าจะฉีดทีเดียวหมดเลยได้ไหมได้นะฮะถ้าหากท่านปลูกมะละกอที่เป็นมะละกอสุกนะครับ